สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของรถเก๋งขนาดเล็กที่ทั้งประหยัดและก็แรงสมรรถนะในการขับขี่ก็ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับหรือคนที่งบน้อยนะครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Mazda สอง SkyActiv เบนซิน หนึ่งจุดสาม High Connect สี่ ประตูไม่ หกหมื่น Mazda สอง SkyActiv ครับอีกหนึ่งสุดยอดรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นครับเป็นรถที่ทั้งเล็กประหยัดและยังคล่องตัวที่สำคัญฮะเรื่องช่วงลงช่วงล่างการขับขี่โอ้โหแน่นนุ่มหนึบยึดเกาะถนนสุดๆเลยแล้วเจ้าตัวนี้เขาว่ากันว่าประหยัดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรฮะกับปี สองพันสิบเก้า Mazda สอง SkyActiv เบนซิน หนึ่งจุดสาม High Connect ใหม่ หกหมื่น ค่าตัวของเขานะฮะตอนเป็นป้ายแดง หกแสนสองหมื่น บาทวันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆหกหมื่นกิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำไหมไปดูพร้อมกันครับโลโก้สวยๆด้านในลายคาร์บอนเคฟลาร์ล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟใสปิ๊งมีไฟตัดหมอกให้คิ้วโครเมียมสวยๆเจ้าของเดิมใส่สเกิร์ตลิ้นหน้ามาให้ด้วยนะฮะโอ้หล่อเลยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับไฟตัดหมอกเรียบร้อยไฟหน้าสวยใสนะครับ ตอนเปิดตัวรุ่นนี้ใช้สีแดงตัวนี้เป็นสีโปรโมทเลย Mica Red อันร้อนแรงเป็นสีแดงมุกออกแดดเงางามโดดเด่นเปล่งปลั่งเป็นประกายอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยแต่ดูแล้วยังสวยยังเด่นยังบางและสีนี้บอกเลยเป็นสีที่ทำยากมากถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปเก็บสีอะไรมากมายเก็บเท่าที่จำเป็นพออ่ะวันนี้ฝาโปร่งดูแล้วใช้ได้ ไปตามนี้ได้เลยนะฮะสวยใสอยู่แล้วนะครับสะเก็ดมีเบาๆไม่น่าเกลียดครับไม่เด่นไม่ชัดไม่ต้องยุ่งอะไรผิวยังดีมากนะครับสำหรับกันชนก็ผ่านสบายๆมีกันชนนิดนึงเดี๋ยวแต้มสีให้ละกันนะสะเก็ดนิดเดียวแต้มได้นะเดี๋ยวแต้มให้นะครับภาพรวมแถบขวานะครับ แถบนี้สีสันใช้ได้ครับ สีแดงสวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกัน มาในทรง Sedan สี่ประตู พร้อมสเกิร์ตรอบคันเจ้าของเดิมแถมมาขอบคุณมาก มือจับรุ่นนี้สีสีเดียวกับตัวรถ มี Smart Entry ให้ด้วย มีฟิล์มมีกันสาดแถมมาให้ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก กระจกข้างรุ่นนี้ก็สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆอ่ะสีสันพยายามจะดูนะฮะ ว่ามันมีรอยอะไรรุนแรงหรือเปล่า เท่าที่ดูแถบนี้ก็ใช้ได้ ดูแล้วไม่น่าต้องทำอะไรนะครับ หลังคาก็ โอเคนะ หลังคานี่อาจจะมีละอองขี้นกเบาๆ แล้วก็สะเก็ดเบาๆ แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดฮะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านได้ ขอไปยังบางอยู่นะครับ ล้อแม็กครับ รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับ แม็กตัวนี้ High Connect จะได้สีเทาเข้มเลย เทาเกือบดำ สีดำเอ่อเทาดำมันๆ สวยๆ ไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับยางไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าตั้งแต่ออกป้ายแดงมายังไม่ได้เปลี่ยนเลยฮะ เดี๋ยวจบคลิปนี้จะเปลี่ยนของ Maxxis ให้เป็นยางใหม่แกะกล่องเพื่อท่านผู้ชมเลย ล้อหลังก็สวยนะครับ ใช้ได้นะฮะ ดูเบอร์ยางก่อนดีกว่า เบอร์ยางมันจะเป็นเบอร์อ่าเบอร์อะไรเดี๋ยวหนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะยางไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่าตั้งแต่ออกป้ายแดงยังไม่เคยเปลี่ยน ดูแล้วไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นแกะกล่องของ Maxxis ให้เลย โครงสร้างประตูหลังขวาเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยเดิมใสไม่มีชนหนักครับ เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดตัวอักษรตัวเลขคมๆตัวเลขตัวอักษรคมๆน็อตไม่มีถอดเลยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรนะครับแล้วก็แผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ขวาเลยผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี แอล แล้วก็ ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ดสี่เก้าสี่ เสาหน้าขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ และสวยงามตลอดทั้งแนวซอกในแห้งสนิทนะครับแก้มขวาน็อตเดิมนะฮะไม่มีขยับอะไรด้านหลังกันต่อนะฮะใครชอบทรง Sedan ผมว่าก็ดีอย่างหนึ่งคือเก็บสัมภาระได้เป็นส่วนตัวมิดชิดเก็บอาหงอาหารก็ไม่มีกลิ่นลอยเข้าห้องโดยสารรูปทรงมันก็เท่กันไปคนละแบบมีสปอยเลอร์ทรงแนบกับตัวรถให้เท่ๆแบบนี้เลยฝาโปร่งหลังสีสันโอเคนะผิวใสสวยใช้ได้ ดูแล้วฝาท้ายไม่ต้องทำอะไรไฟท้ายก็สวยนะครับรวมถึงกันชงกันชนลายสีสันพร้อมสเกิร์ตสวยเลยมีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดด้วยนะฮะ อ่ากันชนโอเคสีสวยเนียนใช้ได้ รุ่นนี้เปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมทด้วยนะครับ เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังเดิมครับแห้งแนวซิลิโคนเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะ ฝาท้ายแหวก หัวน็อตเดิมหมดครับไม่มีถอดเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะผิวแห้งรูกลมไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามอ้ามุดเข้าไปด้านใน แห้งหมดครับเม็ดอาร์คสวยงาม ห้องโดยสารไม่ใช่ห้องเก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะมันจะกว้างกว่าตัวห้าประตูนิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็นข้อดีของ Sedan มีถาดรองกันกระแทกด้วย พรมสวยนี่เนียนเลยนะครับ เปิดมาแล้วมีล้ออะไหล่ให้เป็นล้อกระทะนะครับ แม่รงแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันผิววรรณด้านหลังสวยเลยนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คสวยงามซิลิโคนแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างเดิมจากโรงงานครับ ภาพรวมแถบซ้ายนะครับสีสันแถบนี้ก็ใช้ได้นะครับดูแล้วสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบนะครับ ดูแล้วคันนี้น่าจะมีแค่แต้มสี ขอบฝาโปร่งนิดเดียวเท่านั้นเองนะที่เหลือดูแล้วไม่ต้องทำอะไร นะไม่ต้องทำอะไรเลยอาจจะมีสะเก็ดบ้างเบาๆแต่มันก็ไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าไปยุ่งอะไรเคาะไปยังบาง บางมากนะครับใช้ได้นะกระจงกระจกสะเก็ดมีเบาๆนิดหน่อยไม่น่าเกลียดมีไฟเลี้ยวให้มีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยมือจับมี Smart Entry ให้พร้อมสเกิร์ตรอบคันเท่ๆล้อหลังซ้ายแม็กก็สวยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้ ล้อหน้าซ้ายแม็กสวยเรียกว่าสี่วงสวยหมดครับขับฝีมือไม่มีเบียดฟุตบาทเลยยางเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ อ่ะประตูหลังซ้ายเปิดมานะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมคม เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะฮะ ซอกในเดิมแต่ว่าแก้มซ้ายฝั่งนี้จะมีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยนะฮะมีน็อตมีถอดนิดหน่อย ภาษีหมดมิถุนานะไปตามนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยอ๋อเดือนหน้าเหรออ่ะเดี๋ยวต่อให้ก็ได้มิถุนาเดี๋ยวต่อให้นะฮะอ่ะกระจกเดิมของ Mazda อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันไปรุ่นนี้มีทั้งเครื่องดีเซลแล้วก็เครื่องเบนซินแต่เบนซินขายดีที่สุดนะฮะ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับเก้าสิบสามแรงม้าเกียร์ออโต้หกสปีดนะฮะเติมได้ถึง อี ยี่สิบ และที่สุดยอดคือประหยัดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ไมล์แท้ หกหมื่น โลครับโครงสร้างก็เดิมหมดนะฮะฝั่งขวาซอกในน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยๆรูกลมคมกริบครับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับฮะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยนะฮะซับนงซับในสวยแห้งเดิมหมดนะครับแชสซีสวยเลยครับแห้งสนิทนะครับคันหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำเดิมๆสวยๆไม่มีชนไม่มีเคาะอะไร แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อธันวาไปตามนี้เลยนะยังไม่เกินหกเดือนขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบส่วนแก้มซ้ายมีถอดนะ มีถอดมาเก็บสีนะแต่โครงสร้างด้านในพวกนี้แห้งนะพวกนี้เดิมหมดพวกด้านในนี่เดิมหมดน็อตเดิมนะฮะฝากระโปรงก็เดิมน็อตยังไม่เคยขยับตัวโลโก้มาสด้าคมๆผิวพรรณด้านใต้แห้งๆกันร้อนยังสวยครับรูกลมคมกริบฝาแท้สลักโลโก้มาสด้าคมๆเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝาโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแถมเลขเครื่องให้ พี สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เครื่องเดิมๆอ้าวไปดูด้านในกันต้องบอกว่าตามสเปคตัวนี้ ถ้าโรงงานมาจะเป็นเบาะผ้าอันนี้เราก็ไม่อยากจะซักหรอกเสียเวลาผมก็เลยจัดการเปลี่ยนเลยจากผ้าเป็นเบาะหนังเทียมสีดำได้สีแดงแม่จะได้เข้ากับตัวรถนะฮะเบาะชุดนี้ใหม่สวยสดสะอาดแน่นอนเพราะเราหุ้มให้ใหม่เลยแผงประตูก็เช่นกันเปลี่ยนแผงจากแผงเดิมมันจะเป็นผ้าเปลี่ยนเป็นหนังให้ที่เหลือของเดิมโรงงานนะพลาตงพลาสติกมือจงมือจับอะไรนี่ของเดิมโรงงานฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาลามิน่ายังสวยมากขอบคุณมากนะครับ ประตูหลังฟิล์มลามิน่ายังใช้ได้แผงประตูสวยครับ ตัวเบาะใหม่แน่นอนนะฮะเพราะเราจับหุ้มให้ใหม่เลยทั้งหน้าทั้งหลังนะสวยใหม่สะอาดสะอ้านแน่นอนอ่ะสำหรับภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่จุดขายของตระกูลมาสด้านะห้องโดยสารเขาไม่ได้เน้น <laughs> มันจะมาแบบกระทัดรัด เล็กๆรถเล็กฮะ ก็พอได้นะผมส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดด้านหน้านี่ก็ถอยเกือบจะสุดแล้วนะถ้าถอยสุดกว่านี้คือติดเข่าแน่นอนอันนี้เกือบจะสุดแล้วนะถ้าให้ดีก็ด้านหน้าเผื่อแผ่คนข้างหลังมั่งนะแต่ถ้าถ้าเป็นสุภาพสตรีหรือคนตัวเล็กก็โอเคอาจจะไม่มีปัญหาเพดงเพดานพอได้นะก็ตามสไตล์เก๋งเล็กองศาการเอนก็ประมาณนี้ นะนั่งทางไกลด้านหลังก็อาจจะแคบๆนิดนึงนะตามสไตล์ Mazda ห้องโดยสารเขาเขาไม่ได้โดดเด่นอ่ะตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่ <laughs> หุ้มให้ใหม่ทั้งคันนะฮะสวยใหม่สะอาดสะอ้านแน่นอนแผงประตูก็เช่นกันนะสวยเนียนฟิล์มลามิน่าสวยๆประตูหน้าซ้ายแผงสวยฟิล์มลามิน่าสวยๆเบาะมันสวยอยู่ทุกตัวอยู่แล้วเพราะว่าจับหุ้มให้ใหม่เลยนะครับลองขับกันกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะเป็นปุ่ม Start เช่นเดิม นะไมล์ปัจจุบัน หกหมื่นหนึ่งพัน โลนะฮะมีหน้าจอ H U D Display พับขึ้นมาด้วยนะฮะมีหน้าจอพับขึ้นมาบอกมาตรวัดความเร็วจากด้านบนนะครับเปิดแอร์ก่อนนะฮะ แอร์รุ่นนี้นี่ จะว่าดิจิตอลก็ไม่เชิงนะฮะอาจจะไม่ใช่แต่มีแอร์ auto ให้นะฮะ auto ความแรง auto ทิศทางเนี่ยมีให้นะครับมีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์นะฮะ อยู่เมืองไทยเอาแต่แอร์พออย่าไปยุ่งฮีตเตอร์นะฮะ อ่ะคอนโซลหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีเทาเข้มนะฮะ นะ สวยเนียนใช้ได้นะไม่มีริ้วไม่มีรอยถุงลมสองใบนะพร้อมเบรก เอ บี เอส หน้าจอครับของเดิมติดรถมาจากโรงงานเป็นระบบสัมผัส นะมีภาษาไทยให้เสร็จสรรพ นะฮะสัมผัสจากด้านบนก็ได้ ใครไม่ชอบกดตรงนี้ด้านล่างมีแป้นให้เลือกได้สองแบบ อยากกดที่จอเลยหรืออยากจะบิดบิดตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ระบบความบันเทิง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Switcher Bluetooth ยู เอส บี โอเคครบนะฮะมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะ นี่พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับพร้อมเส้นกะระยะมีให้ครบนะครับ ด้านล่างฮะช่องใส่ ซี ดี มีนะฮะ ยู เอส บี สอง เอส ดี card slot หนึ่ง เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง Power Outlet หนึ่ง นะครับเกียร์ไม่ใช่ ซี วี ที นะฮะ Mazda ไม่ชอบบอกมันไม่แรงขับแล้วมันไม่เร้าใจเขาชอบเกียร์แบบเดิมๆบ้านๆหก speed แบบดั้งเดิมออกตัวแรงทนทานใช้งานง่ายนะมี manual mode เพิ่มลดเกียร์ด้วยมีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตใครชอบความแรงปรับได้เบรกมือแบบทั่วไปฮะตามสไตล์เก๋งเล็กร่องวางแก้วน้ำตรงกลางอีกสองตรงนี้วางของกระจุกกระติกอีกหนึ่งมี Cruise Control ให้ด้วยนะฮะนี่ทำมาเพื่อคนขับทางไกลด้วยนะมี multifunction เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้สวยวัสดุสวยเลยเนื้อพวงมาลัยสวยมาก หนังสีดำสวยเลยนะครับปรับได้สี่ทิศทางมั้ง ลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบกระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คนขับหนึ่งบาน กระจกข้างปรับไฟฟ้าได้แล้วก็พับไฟฟ้าได้นะฮะโอเคเยี่ยมนะฮะ ด้านขวาก็จะเป็น iStart iStop ระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์อะไรที่ปัดน้ำฝนนะฮะด้านบนไฟคู่หนึ่งนะด้านตรงกลางอีกหนึ่งสวิตช์ร่วมกันที่บังแดดสีเทามีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่งเพดานสักหลาดสีเทาสวยใสใช้ได้นะครับค่อนข้างเรียบร้อยเจ้าของเดิมให้อะไรมามีแฟ้มให้ มีคู่มือใช้งานให้นะครับ สมุดเช็คระยะ ก็มีให้นะฮะ มือเดียวผู้หญิงขับ ออกรถเมษาปิดชื่อเขาก่อน นะฮะสงวนนามเขาก่อน ปั๊บ ออกรถครับยี่สิบห้าเมษาปีหกสอง สองพันสิบเก้าเพิ่งจะอายุครบห้าปีไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองออกที่ พระรามเจ็ดมาสด้านะฮะสีแดงอืม Soul Red Crystal มิกะอะไรสักอย่างเนี่ย metallic อ่ะชื่อสีก็อลังการมากเลย เลขเครื่อง พี สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ เก้า แปด ศูนย์ ห้า ตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี แอล ลงท้าย สี่ สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ โอ้ดูแลรถดีนะก็เข้าเรื่อยๆนะที่พระรามเจ็ดเข้าอยู่สาขาเดียวเลยนะฮะปีหกห้าล่าสุดไม่เจอนะฮะ แต่เช็คกับศูนย์แล้วใบแท้แน่นอนนะครับ สำเนารถ คันนี้โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ ป้ายกรุงเทพจดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า สีแดงเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี แอล ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ดสี่เก้าสี่ เครื่องยนต์ พี สามห้าศูนย์ สามสี่เก้าแปดศูนย์ห้า เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันสามร้อยซีซี เก้าสิบสาม แรงม้า ลองขับกันฮะ มาลองขับกันเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเก๋งเล็ก เพราะฉะนั้นเบาะมันก็จะเป็นปรับด้วยมือนะครับ แบบนี้ ถอยไปก่อนแล้วกันนะครับ ถอยตั้งลำไปก่อน นะ เครื่องเบนซินเห็นเครื่องแค่ หนึ่งจุดสาม ลิตร นี่อย่าได้ดูแคลนเขาว่า โอ้ เครื่องเล็กจะไหวแล้ว <laughs> ลองวัดกันเลยทางยาวตรงนี้นี่ขับพุ่งกระฉูดนะฮะ นะพุ่งมาก มาสด้าที่เขาเน้นอยู่แล้ว ออกตัวหลังติดเบาะเลยนะเขาเน้นขับสนุกฮะ แบบซูมซูมเบรกจึ๊กอ่ะช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มใช้ได้นะ เดี๋ยวผมปิด i-stop ก่อน ผมไม่ค่อยชอบระบบ i-stop เท่าไหร่นะ แอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบมีกล้องให้ในตัว พวงมาลัยใช้ได้นะครับ ไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปกำลังดีฮะ เซ็ตพวงมาลัยมาได้ดี นะครับ แน่น firm จับกระชับแล้วมั่นใจ อ่ะเรามาทดสอบความคล่องคล่องตัว เดี๋ยวลองทดสอบวงเลี้ยวสิว่าจะกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ดีแค่ไหนนะฮะ มีรถขวางนิดหน่อยนิดหน่อย แต่คิดว่าไม่ใช่ปัญหาฮะสำหรับรถไซส์นี้ วงเลี้ยวแคบอยู่แล้วนี่เหลือๆเลย นี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะนี่สบายๆเหลือๆเลยนะครับ นี่ความคล่องตัวสุดยอดด้วย นะครับช่วงล่างก็ยังแน่นอย่างนุ่มนี่ เพราะฉะนั้นนอกจากขับทางไกลสนุกแล้วเนี่ยเรื่องความคล่องตัวยังเป็นเลิศด้วยไซส์เล็กกระทัดรัดพอเหมาะพอดีนะฮะโอ้โหน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวไปดูราคากันเลยเรียกว่าเป็นรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นหรือเด็กจบใหม่หรือคนที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักหรืออาจจะออกต่างจังหวัดบ้างนะครับก็ถือว่ายังแรงสมรรถนะช่วงล่างนี่โอ้โหแน่นนุ่มเกาะถนนแล้วก็ประหยัดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรกับคันนี้เลย สองพันสิบเก้า Mazda สอง SkyActiv เบนซิน สี่ ประตู หนึ่งจุดสาม High Connect ไม่ หกหมื่น ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับครับโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้เลยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงของเขา หกแสนสองหมื่น บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ฮะหน้าร้าน Walk In นะฮะเราตั้งขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะก็ถือว่าประหยัดมากแล้วนะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีลดเลยครับเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหคุ้มน่าใช้ราคาประหยัดนะประหยัดน้ำมันมากเลยยี่สิบสามโลลิตรนะฮะราคานี้ย่อมเยาจริงๆเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะครับมี warranty ให้อีกต่างหาก รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Mazda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย อ่าอย่าช้าครับ Mazda สอง SkyActiv ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่น นะฮะ ใครเน้นความประหยัดเล็กกระทัดรัดคล่องตัวบอกเลยไม่ผิดหวัง แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่โคราชได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.